Stand by ปี๊บ
โอ้โห unload ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับสำหรับ EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่สนาม 333 นะฮะ EP นี้เราก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่แล้วนะฮะก็ เป็นช่วงตีท้ายครัวนะฮะวันนี้ก็จะมาตีท้ายครัว พี่กุ้งของเรานั่นเองนะฮะ EP ที่แล้วก็ present ตัว BUL SAS II นะฮะ Ultra Carry Ultra Carry ป่ะพี่
อันต้า
Ultra อะไรวะ
ไลท์ครับ
BUL Ultra Light นะครับ SAS II นะฮะเป็น Division Bug นะฮะสำหรับ กระบอกต่อไปนี้ก็สุดตารางอีกเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆสวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีพี่แนนอีกรอบครับผม เจอกันอีกแล้ว
ครับก็บอกแล้วนะฮะวันนี้พี่กุ้งขนมา200กว่ากระบอกนะฮะเพื่อนๆสุดทุกกระบอกนะฮะสำหรับตัวนี้ก็เป็น
นี่นะครับ
SAS II นะฮะอันนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะฮะก่อนถ่ายทำนะครับนะฮะ
ปืนเคลียร์นะครับผมไม่มีลูกนะฮะ
SAS II Tactical
Lightweight
Lightweight นะฮะตัวนี้ลง Division
CCP ครับ
CCP นะฮะ
Compact Carry Pistol
สุดตารางอีกหนึ่งกระบอกนะฮะเพื่อนๆ
สุดแรงตัวหนึ่งนะฮะก็ รูปร่างหน้าตาเขาประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้เลยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็
แล้วนี้เป็นลำกล้องBlue Barrel
Blue Barrel
ครับแล้วลำกล้องหนานะฮะ
โอเค ครับ
ลงใน 4.25 นิ้วได้ใน IDPA เนาะ
ครับ
เพราะ 5 นิ้วจะน้ำหนักเกิน แต่เนี้ย 4.25 เลยลงได้
ครับ CCP
CCP ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม ผมก็ทำการตกแต่งมาเหมือนเดิมฮะ
ครับ
Modify
เดี๋ยวพี่กดสไลด์ทิ้งให้ผมหน่อย
กดเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ
เคลียร์ปืนโอเค โอเคปืนปลอดภัยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นเต็มๆเลยนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ ทำการตกแต่ง modify จากทางจานเค้กเหมือนเดิมไหม
จานเค้กเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะมีการเจาะรูสไลด์นะฮะ
นี่นะครับ ครับ ครับ
ทำสี Cerakote ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับ
stripping โครงนะฮะ
stripping โครง
แล้วก็พอดีผมเป็นนักกีฬาของ33ด้วยก็เลยขออนุญาตเอาโลโก้ของ33นะฮะมาลงที่ด้าม
ครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นโลโก้ของสนาม333
นะฮะแล้วก็ ก่อนจะเป็น CCP นะครับเหมือนเดิมฮะต้องตัดอีกแล้ว
ครับ ใจรักอีกแล้วนะพี่
ใจรักแล้วครับเราต้องตัดข้างล่างออกนะฮะ
โอ้โห สุด อ่ะ
ตัดตัวนี้ตัดแม็กด้วยนะครับให้มันลงกล่องได้
ตัดด้ามตัดแม็ก
ครับ Beaver Tail
ครับ
ครับผมแล้วผมก็เปลี่ยนชุดไกครับชุดไกชุดนกใหม่
อ่ะ โอ้โหชุดลั่นไกด้วย
ครับ
ตัวนี้เหลือกี่ปอนด์
ตัวนี้ 1.5
1.5 เหมือนกัน
1.5 เหมือนกันครับ
อย่างหลอนเฮ้ยแต่ยิงดีจริง
ยิงดีไหม
ยิงดี
ยิงดี
ยิงดียิงง่ายเลยแหละ
ครับ
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยว ให้พี่กุ้งนะฮะ เหมือนเดิมเลยตัวนี้ยิงทดสอบให้เพื่อนๆชมกันนะฮะ
ยิงทดสอบ ได้ครับพี่แนนแล้วเดี๋ยวให้พี่แนนยิงด้วยว่า feeling เป็นยังไง
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมอาจจะขอลองสัก 2-3 นัดเหมือนเดิม
ได้ครับพี่แนน
ครับผมตอนนี้มีนักกีฬาคนหนึ่งฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป ขออนุญาตตีท้ายครัวเขานะคนนี้โมเทพนะฮะจันตั้มนะฮะมายืนรออยู่แล้วฮะ ตัวนี้ประเทศไทยใครก็ได้นะฮะบอกเลยตอนนี้
อันนี้หางาน
<laughs> พี่เกียงดูไว้
หาทัวร์ให้น้องแล้ว
พี่เกียงเครียดเลยนะตอนนี้
หาทัวร์ให้น้องแล้วอันนี้
ครับพาทัวร์มาลงฮะ
แย่เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองยิงกันตรงนู้นเนาะพี่กุ้ง
ไม่ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับ
เนาะที่เดิม นะครับเพื่อนๆตามไปชมกันเลยนะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาจุ
จะให้พี่กุ้งนะฮะยิงทดสอบ ปืน BUL
โอเค
Tactical อะไรนะพี่
ได้ครับตัวนี้เป็นTactical Lightweight
Tactical Lightweight
ครับ SS2 นะฮะ
SS2
4.25 นิ้วเดี๋ยวผมจะยิงแบบ5 นัดติดนะครับยิงไปที่เพจระยะประมาณ12
ครับ
หลา
ครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยในการยิงเพจลืมนะฮะเราต้องมีแว่นตา
ครับ
หูนะครับ
หูตานะครับ
แล้วก็อยู่ระยะไกลกว่าเพจ10 หลาเป็นอย่างต่ำนะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองดูกันครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ SO พี่แนนสั่งเลย
อ่ะโอเค Shooter load and make ready
Load and make ready Safe
ครับ condition 1 นะครับ Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. ปี๊บ โอเคนะครับ5นัดนะครับ
Unload ครับ
Unload and show clear. Slide forward pull trigger holster เรียบร้อยนะครับโอ้อันนี้ก็ น้องตั้มนะฮะน้องตั้ม <laughs> shooter ของเรานะฮะ
ครับก็ feeling ในการยิงนะฮะผมรู้สึกว่าสำหรับ 4.25 พี่แนนผมว่าตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าเอามาแข่งกับ CP อ่ะ อาจจะได้เปรียบครับผมเลยยอมตัดใจ
ครับ ครับไม่ใช่ตัดใจฮะตัดปืนด้วย <laughs> ตัดปืนด้วย
อย่างที่พี่แนนคุยกัน ตัดใจครับ
ตัด
ก็เลยตัดปืนแล้วก็มาลองลงกันดูครับ
คือต้ องใจรักจริงๆสำหรับตัวนี้เดี๋ยวถามหน่อย
ครับ
รวมปืนแล้วอะ เอางบ modify ก่อนพี่กุ้ง
โอ้ Modify อะครับพี่
40
โห ประมาณเดิมครับ40 ทำสีบนล่าง
ประมาณ 40
ประมาณฮะ strip ด้วย
แล้วรวมตัวปืน
ตัวปืนอีกแสนกว่าบาทครับ
เฮ้ย100ดิพี่
<laughs>
100เท่าไหร่100เท่าไหร่
ประมาณ100ตัวนี้น่า145ครับ
ตีสัก150บวกกับอีก40ก็เป็น190อ่ะ
ประมาณโดยประมาณ
190นะครับเพื่อนๆ
ครับผม ตัวนี้ทำเยอะหน่อยตัวนี้ทำเยอะกว่าตัวที่พี่แนนรีวิวไป
<laughs> ทำเยอะ อ๋อกว่าตัวบั๊กเนาะตัวนี้ลง CCP นะฮะเพื่อนๆ IDPA
ว่าตัวบัคครับ ใช่แต่ว่าจริงๆราคามันออกมาดูเท่ากันเพราะว่าบัคมันค่าใช้จ่ายในการทำมันจะสูงกว่า
ครับ
ครับอันนี้อะไรมันจะหาง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นไซส์ค่อนข้างจะ standard ครับ
โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะอยากจะมีปืนบูอย่างนี้เลยสวยๆไว้อย่างนี้นะฮะ ก็สอบถามเข้ามาที่พี่กุ้งได้นะฮะช่อง
IDPA Story ครับ
IDPA Story นะครับสำหรับ
เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้
EP นี้เดี๋ยวผมจะขอพี่กุ้งลองดูสัก 2-3 นัดเหมือนเดิม
เดี๋ยวให้พี่แนนลองดู feeling ครับว่า
เดี๋ยวจะขอทดสอบยิง
CCP ตัวเนี้ย เหมาะกับสุดตารางหรือยัง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอเคเดี๋ยวไปลองยิงดู
ลองดูครับพี่ ได้ครับ
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ทดสอบปืนของกุ้งนะครับ
จะมาลองยิงปืนพี่กุ้งดูนะฮะขออนุญาตพี่กุ้งแล้วนะฮะBUL SAS II Tactical Light นะครับตัวนี้ ก็ โมเต็ม เหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรจานกุ้งเลยนะฮะเดี๋ยวพี่กุ้งสั่งเลย อ่ะ
เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตสั่ง SO นะครับ
ครับ
Shooter load and make ready
Load on make ready โอเคครับขออนุญาต
โอเค
save นะ ครับขอ
load ready ครับ
load ready นะครับเพื่อนๆ
Load ready
ครับ
Shooter are you ready
ready
พร้อมแล้วยิงครับปิ๊บ โอ้โห unload ครับ
ว้าว ห
เป็นไงบ้างครับพี่แนน feeling
วานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบยิงง่ายมากครับคุมปืนง่ายมากนะสำหรับCCP นะฮะผมว่าตัวนี้น่ากลัวเลย
ถือว่าซ้ำได้ไวนะ
ซ้ำไวครับแล้วก็ศูนย์มาไวมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ลำบูบาเรลนะฮะช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะ
อืม
ช่วยได้เยอะจริงๆโอเคก็ฝากเพื่อนๆไว้เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากจะมีปืน Division CCP นะฮะตกแต่งสวยๆอย่างนี้นะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ สอบถามเข้ามาทางพี่กุ้งได้นะฮะว่าจะมีแนวทางการ modify นะฮะอย่างไรบ้างนะฮะ สำหรับ EP นี้ผมพี่กุ้งนะฮะแล้วก็น้องตั้มนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยว จะมีปืนอะไรเด็ดๆอีกนะฮะสำหรับ ตีท้ายครัว พี่กุ้งนะฮะมันจะมีอีกนะครับเพื่อนๆบอกแล้ววันนี้เอามา200กว่ากระบอก
โอ้พี่แนนจะมาเจาะของผมทุกอันเลยไม่ได้นะครับพี่
<laughs> ก็
ต้องแอบเก็บไว้บ้างพี่
แอบเก็บไว้มั่งไง
เดี๋ยวเวลาเราไปลงเขาจะแบบโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยอย่างนั้นครับพี่
<laughs> ก็ได้อ่ะเดี๋ยว เราไปดูปืนของนี่นะฮะท่านมหาเทพตั้มนี่คนนี้
ของตั้มนะฮะของตั้มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูของตั้มกัน
ว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปตีท้ายครัวน้องตั้มบ้างนะ
ครับ โอเคงั้น
สำหรับ EP นี้เราลาเพื่อนๆไปก่อนเลยเนาะผม
ครับ ขอบพระคุณพี่แนนมากนะครับที่มาเยี่ยมชมสำหรับ
ครับ
อาวุธของผม
ยังไม่หมดครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรา
ยังไม่หมด เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราเจอกันก็มาคุยกันอีก
ใช่ อ่ะโอเคเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนเลยสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ